ก็ได้อีหลี
ได้อีหลี
นี่ว่าผมว่าเราศักดิ์สิทธิ์อีหลีล่ะปู่ภูมิบ้าน
หางวดติดล่ะ
ครับนี่ล่ะงวดนี้งวดแรกนะผมมาขอเพิ่นนี่
อ๋อ
หลังจากที่ผมถืองวดที่ผ่านมาก็เลย
ครับ
งวดนี้มาขอ
เลยมีความเชื่องวดติดเดี๋ยวเรามาตามงวดที่6กัน
หางวด ครับไปเบิ่งงวด
ว่าพ่อเดือนสิให้ตัวใดมีความฝันว่าจังใดเที่ยวนี้เดี๋ยว
ครับ
ผมสวัสดีครับพ่อเดือนครับผม
สวัสดีครับพ่อเดือนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี ครับผม
ครับผมสวัสดี
ก็มาตามความฝันพ่อเดือนเนาะ
ครับ
ในงวดวันที่1พฤศจิกา ได้ข่าวว่า พวกผมนี่มาใหม่ก็ได้ยินจากช่องของวิถีชาวบ้านครับบ่าวเสียงข้านว่า
ครับ
หางวดติดแล้ว โอ
ครับ
ครับหางวดที่ละ
้ยกระเจ้าก็บ่ยอมเอิ้นแต่เฮาเลยเนาะอายุใกล้ๆกันนี่แหละ
เออบ่ฮู้คือกันนั่นล่ะอยู่ใกล้ได้ก็บ่ฮู้
เออ
บ่ได้บอกเพิ่นฟัง
ครับ
ครับ
หางวดซ้อนแล้ว
เพิ่นฮู้ ครับ
ส่วนมากเลขของคุณพ่อเดือนนี่ได้มาจากความฝันบ่
ส่วนมากความฝันนี่จังสิแม่น
อืม
ถ้าความฝันนี่ถ้าฝัน ยามใดก็คือเขายามนั้นนะ
บ่
ครับก็คือที่ผ่านมานี่
บ่
สังเกตเอาแต่ความฝัน
อืม
ครับก็คือเน้นๆอยู่ที่ความฝันล่ะที่มัน
เน้ นที่ความฝัน
ครับฝันนี่ว่าบ่พลาดนะผมว่า
บ่
ครับ
งวดนี้ตอนแรกที่มาทายทำต่องวดนั้นพ่อได้เลขหยังบ่ครับ
ในหนึ่ง นี่เนาะว่าเมื่อก่อนนี่ได้198
ครับ 198
ครับแล้วก็03
03 198นี่เป็นเลขถูก
ครับ เลขธูปตัวนี้ ครับ
แล้วก็03นี่เป็นเลขนั่งสมาธิ
เป็นเลขนั่งสมาธิเอานะแบบว่ามัน
เห็นรอยเลยบ่
นึกเอามันลอยไปลอยมาจังซี่นะ
อืม
ก็เห็นมัน เห็นสามสองโต้นั่นแหละ03นั่นแหละ
03
ครับเท่านั้นเองเป็นสองโต้นี่
มั่นใจบ่ครับงวดนี้
แต่ผมก็ว่า อ่ะจะพอได้อยู่ได้
สิพอได้อยู่
ครับยังไงก็ลองเบิ่งเด้อ
ครับ
ไม่
นี่วันที่1สิฮอด
คุณก็
อืม
อย่าบอกให้ลองเด้อถ้าลองเสียเงินในถ้ามันบ่ออก
ก็ลองเบิ่งก็ลองเบิ่งก่อนซิมเบิ่งก่อนนะมื้อแรกเนี่ยมื้อนี้
ครับ ขึ้นเบิ่งก่อน
ผู้ใดกำลังเข้ามาเบิ่ง
ครับ
ถ้าบ่มั่นใจก็โยโย่ไว้แน่
เออโยๆไปนี่จักหน่อยอย่าไป
อย่าถิ่มแม่งโพด
ครับอย่าไป
มัน เข้ามาหางวดแล้ว
พวกเขามาหลายแล้วก็ญาตินี่ล่ะงวดนี้ผมก็ว่าก็ยังสิได้อยู่ดอก
อืม
ผมว่าสิได้คือเก่าอยู่
งวดที่ 6ก็ยังมั่นใจคือเก่า
ครับยังบ่คิดว่าสิได้อยู่
ครับ
จังไดก็ลองซื้อเบิ่งแน่ว่า
ครับ
เปิดใจรับเลขของพ่อเดือนไว้แน่เด้อ
ครับ
นักๆนี่2 198กับ03นี่พอเดือนนี่มักตัวใดหลาย
103ไป198กับ
03
03นี่บ่
แม่น
มัก03แล้วหลายกว่า
มัก03
แต่ว่า98ก็ซื้อกันไว้แน่นะ98นะ
เลข3ตัวนี่คือตัวกัน
ตัวกันนี่ผมว่านั่นล่ะแมวขึ้นไปนอนน่ะผมว่ามันเอาหัวลงผมว่า6มันลง
ตกมันลง
68 นะ168นะผมว่า เพราะว่ามันได้จากนี้ไป198เนาะ พอดีขึ้นนั่น
โอ
ขึ้น้ไปแมวมัน
เอาไปฟังในมือนั่นมาขอเลขอยู่นี่เนาะ
ครับมือ
มาจุดธูปจุด ขอเลขอยู่นี่แหละก็ให้พอนั่งสมาธิแล้วก็ได้198กับ 03 พ่อ
ครับ นั่นแหละ
คือนั่นกลับไปฝัน
บ่ฝันแล้วเรื่องจริงเลยตัวนี้
หรือ เรื่องจริงเลยบ่ได้ฝัน
บ่แม่นฝันเลยตัวนี้บ่ทันนอนครับ
อ้าว
2 ทุ่มกว่าๆที่ผมว่า2 ทุ่ม 47 นาที
สมจิตเนาะ
ครับ
คือจะมั่นใจว่าหกกับเก้ากับหัวกับหาง
เห็นแมวมันขึ้นไปนอนเทิงหิ้งพระนะ
เว้าสู่ฟังในมื้อนั้นแม่หลังจากกลับไปแล้วเป็นยังไงก่อน
ผมก็ที่ว่าไม่ไหว้พระสวดมนต์หยังเรียบร้อยก็นั่งสมาธิสักพักหนึ่ง
ครับ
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 ผมว่าผมก็สินอนล่ะบัดนี้ผมก็นอนเล่นอยู่นั่นนะอยู่หน้าหิ้งพระนั่นล่ะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
พอดีแมวจักมาจากทางไหนจังวะ
อ่า
อ๋อ
ก็ย่างมาข้างๆผมแล้วมันก็กระโดดขึ้นไปเลย
อ่า
ครับ
โดดขึ้นไปนอนเทิงผมก็ว่ามันขึ้นไปให้ยังยันพระมันแตกมันยังยันขามันไปยันถึงผมก็เลยไปจับลงมันบ่ลงบัดนี้
อืม
ครับ
มันขดโตลงมันบ่ให้จมลงเลยนะ
อืม
อืม
บัดนี้มันก็นอนเอาหัวย้อนลงเลยบัดนี้
อืม
ครับ
ผมก็คิดว่าปู่มันนำมาบ่มาบอกว่าเลขเก้านะให้เอาหัวลงนะให้กลับหัวลงผมว่า
อืม ครับ
บัดนี้ผมก็เลยว่าสั้นๆก็168จังซี่นะ
มันเอาหัวกายบาท
168
บ่ได้
นั่นบ่
ตัวเริ่มแรกนั่นบ่กายตัวเลขนั่นเอาหัวย้อนเลยบาทมาบาทตัวที่สองนั่นเห็นบ่มาที่ว่าศูนย์นั่นแหละบาทเป็นศูนย์เลย40ขาแมวก็4ขาก็4
บ่ได้ยินเสียง
ครับ คือ
จักตัวใดได้แล้วผมก็คันบ่03ก็98เท่านั้นตัวเนาะ
0 ครับ
นั่นล่ะตัดสื่อเบิ่ง
ครับบ่
FC เพิ่นพิจารณาซอยกันพิจารณาเบิ่งว่า
ครับ
อันใดมันพอสิไปได้หรือพอสิ ได้อยู่ได้กินมีโชคมีลาภแน่
ครับ
ครับคิดว่าสิพยายามสิให้มันได้นั่นล่ะมันสิได้หรือบ่ถ้าเบิ่ง
อืม ครับ
หลังจากฝัน ได้ขายเขา
ขายเก่าแล้วมาขึ้นสองอีกไปเสี่ยงอีกบัดนี้ได้เงินบัดนี้
อ้าว
เงินเป็นกองเป็นมัดใส่ถุงเนาะในบ้านผมได้
อืม ครับ ฝันว่าได้เงินนำ
เงินเขามัดเป็นพับเป็นพัมสิเขาก็ใส่ถุงย่างถุงหิวนะ
ครับ
โป้งไว้เป็นกองนะในบ้านผม
อืม
เป็นคนได้
ครับ
ผมก็เลยถามว่าจังได้ เอายายนี่เอาเงินมาแต่ไสคือหลายแท้ผมว่าสิ
อืม
ผมก็โมว่าจักผู้ใดเอามาให้เพิ่น
ครับ
มีแต่เงิน เต็มถุงย่างอ่ะมีแต่คนพับไว้มัดไว้เนาะ นั่นแหละขึ้นที่สองผมเสียงขึ้นที่สองอ่ะ
อืม อืม
ผมก็เลยว่าโอ้เลขนี่มันก็สิ เขาอยู่ดอกคิดว่านะ
ครับ
ผมว่าคือสิได้อยู่ ผมยังมั่นใจอยู่ดอกว่าสิได้อยู่ดอก
มั่นใจแรงที่สุดคือตัวใด
นั่นแล้ว 0330นั่นที่
0330
ครับ0330
ครับ
ก็ตัวรองมันก็เอาอายุในบ้านผมนำในนั่น59ในบ้านผมอายุ59นะ
อืม ครับ
เพราะว่าคนเขาได้เงินคนเขาไปเอาข่าวผมว่ามันหามันออกในอายุนะผมคิดว่า
อืม
ที่ว่าเขาเป็นหกเขาเป็นเก่า
เนี่ยตัวหกเป็น ไอ้ตัวเก้าเป็นหกนั่น ก็ว่า168นั่นเนาะมันเอาหัวลงเนาะกลับหัวลงนะ
เขาก็เป็นเก่า
เขาก็เป็นเก่าคือเก่า
เก่าก็ใส่
ท่านก็930หรือ903ไปใจสั่นนะผมว่าได้ดิ
อืมอืม
สามตัว
เพราะว่าเขานี่อยู่ในกับเก่าอยู่แล้วล่ะ
ครับ
เอาเก้าใส่903เนาะ
เอาตัวกันเอาสามตัวเอา903นั่นละนั่นละ นั่นจังสันผมว่าได้ คันผมตีเลขกับผมตีแบบนั้นละ
มักแห้งคือ 3003เน้นให้
ครับ 3003เน้นเน้นเน้น03
เน้น03
ครับ
อ๋อ
59ก็ซื้อกันไว้ในผมว่าอายุ
ตัวกันก็คือ59
ครับ
ครับ
59อายุแม่บ้านผมน่ะนะ
อืม
ผู้เพิ่นได้ของได้สิ่งได้ของมา
ครับ
ผมก็ปรารถนาอยู่ดอกว่าจะกันเลขใส่โชคให้ลาภให้ลูกให้หลาน ให้ FC ได้อยู่ได้กินได้ใช้ได้สอยก็ให้
อืม
มีคนเอาของมาให้หรือได้สิ่งได้ของสินะ
ครับเลข
ขึ้น
เอาให้ FC เพิ่นเบิ่ง
มันแม่นบ่ตัวนี้แม่นบ่
แม่นบ่
นี่บ่
ครับ
198เนาะ
ครับ
ครับ
ถูกต้องแล้วตอนนี้ก็คือ6นี่คือเก้ามันจะกลับหัวลงนะผมว่า
อ่าครับ
ถูกเลยละนี่ถูกแล้ว
อืม
903นี่ครับแต่ว่า03นี่ตัวนี้ฝันว่าได้เขานี่มันเก้าอยู่แล้วล่ะ 903 30
อืมอืม ครับ
ถ้าบ่เก้าก็เลขเขาแล้วว่าซั่นเนาะ
59 ถ้าบ่เก้ากับเขาแล้วอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ครับ
อืม
นี่ละซ้ำนี่ละนี่
อืม
ใน FC นำไป เสี่ยงโชคเบิ่งไง
อืม
ครับ
บัดหาได้
แต่โตที่มากที่สุดนี่คือ 0330ครับผม
0330นี่ ครับก็
ครับ
ตัวนี้มักแห้งอยู่
พอเดือนนี่จะมีโค้งสุดท้ายบ่ครับ
ผมว่าสิแต่ว่าสิคงสุดท้ายนี่ ว่า บ่ซึ่งกันมาผมก็
เพื่อฝันจังไดอีกเดี๋ยวจะได้
เมื่อเขาฟัน
ครับแต่ว่าโอ้เพิ่น
เว้าให้ฟัง
FC เพิ่นโทรมาผมก็ว่ารอคงสุดท้ายอีกเทื่อนึงเด้อว่าปัญหาเปลี่ยนแปลงนะ
อืม
ครับ
ครับ
ปัญหาเลขมันเคลื่อนหรือว่าบ่เคลื่อนหรือจังไดเกิดมีความฝันจังไดจังไดสิได้
ครับ
อันนี้ให้เลยมื้อนั้นนะมื้อโค้งสุดท้ายเลย
ครับ
ครับโซ่เบอร์โทรนำบ่นี่หรือจังไดให้ FC เพิ่น
บ่ต้องเอาดอกเบอร์โทรเพิ่นมีอยู่ครับ
โอ้มีอยู่แล้วเนาะ
เพิ่นมีอยู่คลิปก่อนแล้ว
คลิปก่อนหน้านี้แล้ว
เออ
ครับคลิปก่อนเพิ่นก็มีแล้วก็
ครับ
สุดท้ายเนาะก็บ่มีหยังก็คือมี แนวทางนี่ล่ะให้
ครับ
FC เพิ่นได้นำไปเสี่ยงโชคพิจารณาเบิ่ง
ครับ
ครับก็ขอให้
ครับ
FC ได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ครับ
ขอให้ FC ทุกท่านทุกคนให้โชคได้มาได้งวดนี้
ครับ
ก็ขอให้ เรื่องนี้เราสิ้นเนาะ
ครับ
ครับ
ปลดหนี้ปลดสิน
โอ้ย
ให้เพิ่นได้ร่ำรวยให้ได้ปังๆเด้
สาธุนี่แหละตัวนี้แหละตัวที่ปรารถนาเลยนี่
อ ให้อย่าอยู่ได้กินในเรื่องนี้สินครับให้หมดหนี้หมดสินให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพ
ครับ
ครับ
ร่างกายแข็งแรงเด้อสาธุสาธุ
สา
ทุกๆคนเด้อ FC ทุกท่าน
ครับ
ครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม